ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลตอนนี้ คงหนีไม่พ้นอาการบาดเจ็บรุนแรงของเหงียนซวนเซิน หรือราฟาเอลซัน กองหน้าทีมชาติเวียดนาม ที่เอาสัญชาติมาจากบราซิล ในเกมนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เวียดนามพบกับทีมชาติไทย ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์จริงสดๆในวันนั้นด้วย ขอบอกว่าเป็นขาหักสองท่อนที่สยองมาก วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
D R K Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสาม เมื่อเวียดนามกำลังบุก และผ่านบอลไปที่เหงียนซวนเซิน ซวนเซินกระชากบอลหลุดไปทางกราบขวาอย่างรวดเร็ว และเปิดบอลเข้าสู่เขตโทษ แต่ในจังหวะนั้นเอง เขาก็ได้ล้มลงและโชคร้าย กระดูกขาท่อนล่างของเขาได้หักงอ บิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่ากลัว หากใครได้เห็นกับตา ต้องบอกว่าสยองมากครับ จนต้องหามขึ้นเปลและรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที จากผลเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกขาท่อนล่างของเขาได้หักอย่างรุนแรงทั้งสองท่อน หรือที่ทางแพทย์เรียกกันว่า fracture both bone วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังว่าไอ้ fracture both bone เนี่ยมันคืออะไร รุนแรงแค่ไหน และใครบ้างที่เสี่ยง รวมถึงในกรณีของเหงียนซวนเซิน ซึ่งเป็นนักบอลอาชีพที่ก็ดูแข็งแรงมาก แล้วทำไมถึงเกิดขาหักได้ ทั้งที่ไม่ได้เป็นใครไปเตะเขาสักหน่อย มันเกิดจากสาเหตุอะไร Fracture both bone กระดูกขาหักสองท่อนคืออะไร ในกรณี Fracture both bone ก็หมายถึงทั้งกระดูกทิเบียและฟิบูล่าหักพร้อมกัน ซึ่งมักจะเกิดจากแรงกระแทกหรือว่าแรงบิดหมุนที่รุนแรงมาก ซึ่งอาการที่พบก็ได้แก่ อาการปวดรุนแรงจนขยับไม่ได้ และเห็นขาข้างที่บาดเจ็บ ผิดรูปอย่างชัดเจน หรือมีอาการบวม ในบางกรณีอาจเห็นกระดูกทะลุออกมานอกผิวหนัง ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และยากต่อการรักษามากขึ้น ใครบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิด fracture both bone และกรณีของเหงียนซวนเซินเกิดขึ้นได้ยังไง ปกติแล้วการเกิด fracture both bone เนี่ยก็ไม่สาเหตุที่รุนแรงมากนะครับ เพราะว่าการที่กระดูกสองท่อนจะหักพร้อมกัน ก็คล้ายๆตะเกียบเนี่ยครับ ถ้าเราหักตะเกียบสองอันมันจะยากกว่าการหักตะเกียบอันเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นกีฬาที่มีการปะทะหนัก หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุที่มีอะไรมากระแทกรุนแรง หรือว่ามีการฝึกซ้อมหนักเกินไป ทำให้เกิดรอยร้าวเล็กๆ ที่เรียกว่า stress fracture อยู่เก่า หรือในบางคนอาจมีภาวะของโรคกระดูกซ่อนอยู่ ซึ่งก็ควรต้องตรวจด้วยนะครับ ว่าจะเป็นภาวะขาดแคลเซียมหรือวิตามินดี หรือว่าภาวะกระดูกพรุน แต่ในกรณีของเหงียนซวนเซิน หากผมวิเคราะห์จากเหตุการณ์และข้อมูลของเขา ซึ่งก็เป็นนักกีฬาตัวใหญ่ มีกล้ามเนื้อหนาแน่น และก็ล้มลงโดยไม่มีการปะทะจากคู่แข่ง ผมคิดว่าสาเหตุที่จะเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะมาจากแรงบิดจากการลงน้ำหนักผิดท่าครับ โดยในจังหวะที่เขาเตะบอลแล้วก็เสียการทรงตัว น้ำหนักตัวและแรงบิดอาจกระแทกลงบนขาท่อนล่างในลักษณะที่ผิดปกติ ร่วมกับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเขาอาจจะมีความเหนื่อยล้าของร่างกาย เพราะว่าเล่นติดต่อกันมาหลายเกม หรือว่าอาจจะมีรอยร้าวเล็กๆของกระดูกที่เรียกว่า stress fracture สะสมอยู่เก่า หรือว่าเป็นอยู่นานแล้ว ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ และปัจจัยหนึ่งก็คือการที่เขาเป็นคนตัวใหญ่ โครงสร้างใหญ่ มีน้ำหนักของกล้ามเนื้อมาก อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เวลาเขาวิ่งเร็วๆ แล้วก็หยุดทันที ก็จะมีโมเมนตัมของน้ำหนัก ส่งไปสู่ท่อนขาท่อนล่าง ได้อย่างมากกว่าคนปกติก็ได้ครับ การบาดเจ็บ Fracture Both Bone ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะต้องพักนานเป็นปีทีเดียว และโดยเฉพาะสำหรับนักกีฬาอาชีพที่ต้องอาศัยร่างกายในการหาเลี้ยงชีพสำหรับตนและครอบครัว ดังนั้นการป้องกันอาการบาดเจ็บลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ โดยผมขอแนะนำให้เสริมความแข็งแรงของกระดูก โดยรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี เช่น การกินนม การกินปลา สำหรับผมแม้จะไม่ได้เชียร์เวียดนาม เพราะมันขี้โกง เอ้ยไม่ใช่ คัดคัดคัด เพราะว่าผมเป็นแฟนบอลไทยโดยสายเลือด แต่ในฐานะนักกีฬาอาชีพ ก็ขอส่งกำลังใจให้เหงียนซวนเซินหายป่วยไวนะครับ ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ที่ เอ เอฟ ซี Asian Cup ครับ เย้ ไทยแลนด์ สู้สู้ไทยแลนด์ สู้สู้ DRK Channel DRK Official Store ขอเชิญเยี่ยมชมร้านของเราง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือค้นหาที่แอป Shopee ด้วยคำว่า DRK Official ครับ